ฟังก์ชัน Trace Feature ของ PES ห้า นะคะ เราสามารถไปกดที่คำว่า Trace แล้วก็เลือกรูปภาพขึ้นมาได้เลยนะคะ โดยที่ตัวรูปเนี่ยจะกลายเป็นลายปักได้เลย โดยอัตโนมัติ แล้วก็รูปเนี่ยควรจะมีสีไม่เกิน เจ็ด สีนะคะ อุ่นจะลองสาธิตรูปเพนกวินก่อนนะคะ ที่ ที่มีสีขาวแล้วก็ดำนะคะ กด Apply นะคะ เขาก็จะกลายเป็นลายปักให้เลย ซึ่งเราสามารถเพิ่ม density ได้เลยค่ะ กดอัปเดตนะคะ แล้วก็ตัว stroke เนี่ย เราสามารถเลือกได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ เขาก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะ จะเป็นสี Original Color หรือว่าจะเปลี่ยนสีก็ได้ค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวเราลองรูปที่เป็นหลายๆสีดูนะคะ ไปที่ปุ่ม Trace เหมือนเดิม แล้วก็เลือกรูปที่มีหลายสี เรากด Multi Color นะคะ แล้วก็เพิ่มจำนวนสีเข้าไปค่ะ กดโอเค เราสามารถย่อขยายรูปได้อย่างอิสระเลย แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนรูปแบบฝีเข็มได้นะคะ Original Color ตรงนี้ก็คือสีตามต้นฉบับค่ะ ถ้าเราเลือกสีอื่นเนี่ย มันจะเป็นการเปลี่ยนสีทั้งภาพเลย เพราะฉะนั้นคง Original Color ไว้นะคะ ส่วนรูปแบบฝีเข็มเนี่ย เราจะเลือกแพทเทิร์นแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาก็จะเปลี่ยนรูปแบบให้ หรือถ้าเลือกเป็น Dynamic นะคะ เขาก็จะเป็นทิศทางการปักที่เขาจะคำนวณมาให้โดยอัตโนมัติค่ะ สามารถย้ายที่แล้วก็เอียงได้ ย่อได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าฝีเข็มเนี่ยจะถี่หรือว่าห่างไม่สวยนะคะ ตัวโปรแกรมเขาจะคำนวณให้ใหม่ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนไซส์ค่ะ